แต่แต่ข่อยไปอยู่น้ำเขาเดี๋ยวซ้ำเป็นขี้ขาเงินตื้มมันตัว
ตื้มจังไง
ตื้มหยัง
มันจะว่ามวนจะเทียที่มีแต่หายแต่จมแต่ดาตัวตื่นขึ้นมายามเช้าตาพระท่านมื่นปากจมไม่ข่อยเลยตัว
จมหยัง
ทั้งมือเศร้าใส่ตะไบแตงเล็บปุ่นมันจะมาแทงเขากลางเล็บมือมันเป็นความกูจะนั่งหัวขวนมันจักมือให้มันสะใจ
เอ้ยอย่าเว้าหลายเขาเสริมสวย
สิไปเสริมแล้วในหมู่บ้านน่ะก็แม่นเล่าละงามก็มัว
งามเท่าได้แห่งได้หนาเท่านั้นตัวผัวมีเมียงาม
โอ้ยเศร้าๆมันฟังบ่ขึ้นเลยอย่ามาอ้างคอนี่แต่นาเดียวคอกะขี้ข้าล่างพ่อตายแล้ว
มันคนละนาได้ไอ้
แม่แล้วคนขี้ขาน
โอ้ยอ้าวมันเหลือเกินในแพงมาได้ก็ซื้อคันบ่มีก็ไปเซ็นเขาไว้พ่อเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสิล่มสิตายเขาขึ้นเราครึ่งนึงครึ่งนึงขายเอาเงินไปจ่ายค่าเครื่องสำอางเขายังบ่พอเฮ็ดเบิ่งจีเรา
โอ้ยเฮาเฮ็ดบ่เป็นเขาก็ซื้อเขาตัวอย่าแก้มแดงงามแหม
เฮ้ยมักสีแดงบ่ได้ซื้อเด้อ
สิไปเอาเฮ็ดมาแต่ไส
เศษย่อมสาดย่อมผือวันแห้ง
เอ้า
ลายจะพ่อเทถิ่มเนื้อหัวจุ่มปูดลงไปโลดเพราะมันแดงเขาแต้หูบีกได้ตัว
ห่วยอันละขอบตาดำเสียวหยังเลย
ขอบตาดำก็ถอยเสียมอเตอร์ไซค์ผู้ใดเขาก็บ่แพงเลยบ่หวงเลย
ห่วย
ยกขวดปั๊บท่าเบาตามดำมันก้อนมาหนึ่งใหญ่เสียกคักย่างพาบ้านมันไกลเงาเหมือนขวากกันเลยตัว
เจ้าเว้าในเจ้านั่นเท่าขี้ที่
ขี้ที่ยัง
เท่านี้ก็บ่หวงอันก็ลากค่อยตัวขี้ตาตัวจ้อยจ้อยด้วยพี่น้องเท่านั้นก็มาหวง
แม่นแล้วเจ้าไม่เห็นยามมันโซ่ ไปซื้อมาที่แรกปัดกี่ทั่ว อ้วนวันหมักต้นบีบกับบุ้มเลยเว้ย
เอ้าสมัติสิจ้อยแท้สั่น
มันมันมีเวลากินยา
เอาคือบ่ให้มันกิน
ไปจูงเมื่อบ้านคอยดูนี่แล้ว
เห็นบ่
ไกลปานใด
ยี่สิบกิโลแล้วจากบ้านเมียไปหาบ้านพ่อว่าเนี่ย
เออ
ขาดหน้าอยู่ดีๆเขาไปคือว่าไอ้นี่ละคอย
ฮะ
เลี้ยวบ่เลี้ยวตั้งหัวในหน้าให้นั่น
อืม
ได้คว้างเดียวก็เอาเล่น
เออ
ตอนกลางให้หน้าคิดพ่อมาหันคักๆแล้วก็วดแอกเหยียบลงในขี้ตม
เออ
ประตูเมื่อบ้านบ่แม่นหน้าพ่อเขาหรอกวะ
โอ้ย <laughs> มันส่วนกล้วยมัน
แต่มันสิกินยาเขายังบ่ให้มันกินมึงสิกินลงอีตียาแง่ๆเนี่ย
โอ้
ฮูล่า
สั่งหอดหญ้า
ฮอดบ้านฮอดเฮือนเจ้าของ คำพอดีผูกไว้แต่ลางเฮียนตื่นมายามมาเช้าคิดพ่อเมียเขาก็จูงกลับขึ้นมาอีก
อ๋อบ่ทันได้กินหญ้าซ้ำ
ฮอดบ้านเมียอีกคำอีกเมียเขาก็ได้อีกมาที่เสทตาตีบคือบ่เฮ็ดเวียกเขาก็จูงกลับอีก
อ๋อบ่ได้กินหญ้าจักเทื่อที่ซั่นนี่
อืมกลับไปกลับมาทางเสียนั้นซ้ำก็สามารถท่านได้ผู้เดียว
โอ้ย ว้าย
ก้นตวงวุ่นๆไปอีกแล้วนิ่งหนองตูงอกก็ว่า จักจอยบ่จอยจนบ่มีแห้งแกงหาง
เอาหายุ่งกัดเฮ็ดจังได๋
ก็จับแกงให้มันเอาแล้ว
โอ้ซอยกัน
แต่ตารับลงแล้วก็มื่นบ่ขึ้นแม่เหมือนแห้งปานใดเด้ดึงจ้อยเลย
เออ เออ
โจมข้างกายกันหัวหันใจเขียวเอียงทลาเอ้ย
เอาเอาเอียงใส่มาเขียวบ่ได้กินหญ้า
แล้วตัวมันก็เฮ็ดไปตลา
ไอ้จ้อยไปนั่นเจ้าคือว่าขายถิ่มซะ
อ๋อ
โอ้ยข่อยว่าสิขายข่อยบ่กล้าว่า
ฮะ
ใจบ่ดำพ่อมันอยู่นำโดนโพดคำทุกคำยากเคินคู่กำภาคสอง
เออ พระอ๋อซื้อหนังตัวนั้น
จักจอยไปจอยบืนคาดบืนไทยบ่ไหวอ่ะ
เฮ้ยมันก็บ่ไหวเหรอจ้อย
เออ
พ่อปลดจากคาดจากไทยปัดย่างไปงอบงอบเจ้าของนำไปจอบหาไสก็บ่เห็น
เออ บ่แล้ว
มืดมือมืดเว้นหาไสก็บ่พอบัดสิพอเห็นนอนน้ำเป็นหูสั้นพีวีอยู่
อืม เออแน่
ข่อยกาว่าสิลงไป
แน่
ล่างมาขี่มันยางนี่งอบงอบอีตู่พี่ปอบมันบ่อยควบมือมือข่อยว่าสิว่าจังซี่ดอกเอา
แล้วไป
แต่ว่าสิไปล้างมาขี้
อืม
บาด
อืม
อายอย่าสปาดูปานำไรป่าเมียเขาจากอายคน
เออแม่น
ลึงเลยตา
มา
เออ
ดีดีมาเฮ็ดน้ำข่อยจัง
ดีจังได
เขากำลังนิยม
ย่อมใส่
โอ้ยว่าแต่จะข่อยไปย่ำไหนโอ้ยมันดำหน้าเจ้าก็อุ้มมัดกาเบิ้งข่อยหมดทุกคนในเศร้าดำหน้าผมเลยกินเขาอยู่ก็เศร้ากินเขาจำป้นข้าวถวยบ่ออกเลยเบิ้ง
เฮ้ยถ้าตาตีถ้าพี่บ้าถ้าปัญญาอ่อน
ยังเขาเงือดตัวนั่น
เงือดพี่บ้าบอกเขาว่าพื้นเจ้าตัวนั้นน่ะ
เออ
ถ้าตาตีไปอีกแล้วถ้าตาตีปาเมียอีกแล้วเขาเอา
นั่น
นี่บนก็ว่าก็ว่าเขาอุ้ยกูมาเงือดแต่อุ้ย
ตัวนั้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันเงือดที่พอพูดแล้วก็ลาป่าเมียซื่อๆ
มันซ่อนมันสิเงินอีพ่ออยู่เด้อ เออ
ป้าบัดนี้ขอบ่รับผิดชอบครอบครัวเจ้าเด้
เออ
ยังอ่ะ
อ้าวใส่ว่าสิแต่งงานลูกสาวเอาลูกเขยสิให้ข่อยไปแจกการบัดนี้จ้างข่อยกับบ่ยางข่อยจากอายคน
โอ้ยข่อยพิมพ์การแจกแต่ผู้ว่ามาจีบลูกสาวกับมือที่แรกคน
เอา
ก็เป็นบ้าหลายเจ้านั่น
ยัง
เห็นผู้บ่าวมาหาลูกสาวก็สิพิมพ์การ์ดลัดโลดหาเขาบ่มักก็สิบ่ขายหนาบ่
โอ้ยคนเฮากันบ่มักบ่ฮักกันบ่นำฮอดบ้านฮอดเฮือนดอก
บ่
เสื้อข่อยนี่
แม่นบ่
เห็นพอกันอยู่กลางทางตาเดียวยังบ่เลียวเบิ่ง
เออ
ล่องถือตาต้องใจอยู่ไกลไปได้ก็จับ
เฮ้ยโอ้ย ห่วย เจ้าสิท่านหูซื้อเขาบอกว่าเจ้าบ่าวซื้อหยังสิลงการว่าจังได๋
มองสิลงซื้อเจ้าบ่าวเฮาก็จุดจุดไว้ก่อนเอาบ่เคยพิมพ์ที่ซ่องผ้าป่าเดี๋ยวนี้เอา
ปาด บ้านนั่นตัวนี้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเจ้าสิเลี้ยงฮอดมือตายพุ่นติ
เออ
ดีบ่แห้งต้องมีคนมาขันเลี้ยงขันเจียซอยนั่น
เออ
แต่ว่ากับแมนอีหลีเดิพี่น้อง
เฮาเลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำซั่นตัว
แม่น
แมน
ส่วนหัวใจสมัยสิเลี้ยงเขาได้
บ่แล้ว
เขามักเขาฮักกันมาสู่มาขอเขาก็พอใจได้ข่อย
แหมมาสู่มาขอเพิ่นจะได้ค่าดองมาซะแน่เห็นผู้บ่าวมาพิมพ์การลัดอีจะมันเห็นแก่เงิน
โอ้ยข่อยบ่มคนหนาเงินปานนั้นนี่ล่ะเงินทองของนอกกายบ่ตายหาได้หลายกว่านั้น
แม่นบ่
ข่อยคิดว่าหัวอกข่อยแต่จะเข้าไปมักแม่เขาตะกี้
เออ
เป็นจังไดอายเว้าสู่ฟังแหน่
เขาเจ้าว่าข่อยทุกข์ข่อยยาก
เออ
เออ
ไปน้ำไหนเขาเจ้าก็อุ้มหมาไต
โอ้ยตะลุตน
อ๋อ
ข่อยก็แล่นขึ้นขั้นหัว
แท้
อ๋อแล้ววิทย์บ่ล่ะเอา
วินต้องปนาว่าหมาหน่อย
เออแค่แน่มาหน่อย
ขึ้นขั้นหัวดูต้ดูจนว่าขั้นหัวเหลี่ยมว่ามันดำมีด
โอ้โห
อ๋อ
ไปเที่ยวหลังอีก เขาเจ้าอุ้มหมาไตอีก
เออ
แล่นหาขั้นหัวจังได้ก็บ่เห็น
เอาคือบ่เห็น
อุ้ยมาตั้งกูแห้งแต่เขาจะมาขั้นหัวนี้แล้ว
โอ้เขาสร้างหลาย
ตายแล้วขอแล่นอ้อมเฮือนตั้งสองหอบสามหอบโอ้ยกูจะมาตายย้อนหมาเฮือนนี่แล้วโอ้ยเสครับคุณหมาที่เขาลบเว้ามวนปานได้มันก็บ่ฟัง
เอาสิไปญาติมันยังกะละมาหน่อย
แม่มันมานำที่
สวยบ่เจ้าบัดอ้ายเอ้ย
คักกูคักว่าตายตักเอาเอาตัวรอดแล้วก็โดดขึ้นต้นบังฮุงสั่นต้น
เอาล่ะ เออแค่แน่
มันมีงาจับงานางเศร้าอยู่ติ
บ่ใส่งามันดอกขึ้นไปวิทย์แล้วหมาก็สิแล่นกายสิเล่น
โอ้
เออ
สลาดเถอะตาตีมาก็เลยเลี้ยงกายตีวะนี่
มันพาลูกมานอนอยู่เงาฮุงเลย
ห่วย
มันมานอนอย่างอยู่หัน
ก็มองมันออกลูกแล้วมองหัน มันมันขวดเป็นผงข่อยลืมเบิ่งผงมันกันยังวะ
ไปฆ่าเบิ้งผงมันจะกัดข้อเจ้าแล้ว
งานที่ละโอ้ยกูมาขึ้นทางตันคักแต่นอกบ้าน
วงไม้ไม่ก่อน
เออ
โอ้ย
ปีนก็ขึ้นปีนขึ้นบ่ได้
เอา
ปวดแขนตูดลงหมาเลี้ยวเบิ่งกับปีนขึ้นอีกโอ้ย
เอา
เจ้าบ่สลาดได้ไอ้เจ้าลืมขึ้นพ่อปีนขึ้นไปสูงๆที่ล่ะเอามือปิดเอาบ่ฮุงดึกใส่หัวมันกับผ้ากระแตกหนีเลย
แต่เครื่องต้นมันก็เอ็นจังสี่แล้ว ไม่ติขึ้นไปได้จังไหน
เออลืม
กอดอยู่หันที่สนี่
เออ โอ้ยจะมันทนถูกทรมานเอาเอ้ยเทียสีสอดเต่าอีพอกเอ้ย
อยู่จนสอดเศร้าไปนั่น
ป้า
มึงเจ้าเคยเห็นกระป๋อมนอนบ่
เห็น
งาใหม่มันยังออกทางขางไงเนาะ
เออ
เออ
อันนี้ต้นหุงสั้นตีลี
เออ
ข่อยก็งืดข่อยพ่อตายอยู่เด้
เออ
โอ้ยมาสร้างอยู่ได้ก็รอก็ยัง
กอดแล้วบ่มันอยู่เส้นบ่
เจ้าบ่จังนอนที่ไอ้
รับข้าหัน
เซฟเลยบาดเนี่ย
หูเมื่อขึ้นมามันพาลูกหนีเหมืองบุ
เออ
เมื่อตาไปเบิ่งคนปัดที่โทษคนเบิ่งข่อยวันเบิ่งบังไฟวัน ผู้จีนึงก็เจ้ากระทวงฮะนิ่งน้องรักบักฮุงเขาว่า เราบักฮุงพอมั้งติมาไล่กัดกูจนตาเมื่อคืน
เออ
เจ้าคือบ่ลงมาเขาว่าแขนกูจังเนี่ย
โอ
โอ้กอ้ด
เมาลงทำไมวะก็เจ้ามักงัดแขนเขาออกต้นหูหักเปาะ
เออ
โอ้
หลอกมันไว้เลย
เออ
ความย่านเห็นบ่
แมน
โอ้ยข้ามันหักตอนช่วงระยะหมาแม่ละอ่อนอยู่หันละบ่มีหมองเงียบดอกจักแขวแม่แขวลูกโอ้ไปหาหมอหน่อยหมอหมดปัญญาเลย
โอ้ย เฮ็ดจังได๋ซั่น
คัน บ่มีหมองเงียบเฮ็ดจังได๋ไอ้
พายางห้อยโยนเขาวัดรถ
บ่บ่บ่ปานนั้นดอกเพราะลูกมันบ่มีแขว
เออ
มันบ่มีแขวมันเรียกข่อยกันนักกระเดียมอยู่เด้
แม่กัดลูกเลี้ย
เออ
เออ
นี่สันเด้อืมก็ข่อยสิบ่กล้าเรียกค่าสินสอดแพง
สันดอก โอ
โอ้้ใครแน่
เกิดเฮาไปอยากได้ตั้งแต่เงินอยากได้ตั้งแต่ทองเรียกค่าสินสอดแพง
เออ เออ
เขาบ่มีเงินแต่งเสียบังคับให้เขาขายให้ขายหน้าเขามันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อคิดถึกคิดถึก
ลูกเขามันยังมักเขาอยู่เกิดเขาแล่นน้ำกัน
เออ
อายคนบ่ผู้พ่อกับแม่
แม่นแล้วอืม
เออแมนแมนแมน
ทำลายประเพณีไปนำฉะนั้นแล้วประเพณีอันดีงามเฮาพากันอนุรักษ์ไว้
อืม อืม
เออ
มาสู่มาขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ออกหน้าออกตาคอยกับพ่ออกพอใจ
คิดถึก แมน
คันอยู่น้ำกันไปคอยเฮ็ดคอยสั่งคอยแปลงเฮ็ดบ่แม่นแลนบ่เพียงก็คอยบอกคอยสอนกัน
เออ
อย่าไปลงไม้ลงมืออย่าขาอย่าตีกัน
มันบ่คำบ่คูณ
เลี้ยงมาหอดกอดบ่มันลูกข่อยส่งขึ้นมา
แมน
อย่าไปขาไปตีเพราะว่าข่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่เคยขาเคยตี
พูดคือถึก
แล้วก็ลูกข่อยบ่เคยสั่งปัญหาพ่อกับแม่นักอกนักใจจ้าเถื่อ
อืมจะมันดีโอ้ยพอแน่นี่ดีสิได้ลูกเขยดีหรอกอันเจ้าคิดค่าดองเขาเท่าไหร่ล่ะเอา
ถึกๆนะ
จักพัน
แสนห้า
แสน
โอ้ยแมงจ้อยหามึงลูกมึงตกสั่งสิ
เอา ไม่ยังล่ะ
อุ้ยจะมันส่งกูเฮีย
อ๋อห้องแห้งแท้
พี่น้องเอ้ยให้หุ้ยคักๆซะเถอะ
ฮะ
ขนาดแสนหาแล้วยังว่าบ่แพง
เออ
อายบ้านข่อยแสนหาแตงเมียได้สี่คนแถมง่วยอีกสองตัวแล้วแต่สิขาบ่ขา
แม่นแล้วบ้านเจ้ามันเจียวตะพ่อไปแลกก็ได้
เอา แม่ยิ่งเป็นง่อยสมมติมันสิถือแท้
บ่ราคาตกวังน้ำท่วมเด้
บ่นึกว่ามันเป็นง่อย
กินกันตายพักบุ้งยืนน้ำมาท่านนะกินมันเจียวตะพ่อไว้ก่อน
อ๋อหาซื้อบ่ได้
เฮือนบ่ได้มีบ่มีลูกสาวเนี่ยเต็มที่แล้วมีแต่ลูกไส้
เออ
อันควรมันเจียวตะพ่อทิพย์ไม่กูกันตายในถูกผมตัว
โอ้ขอเขา
พอน้ำลงเดินไปถามบางทีเลยราคาอยู่ดาววี่พุ่นนึง
อื ม ก็ดีคือกันนั่นล่ะเอาโอ้ค่าดองเฮาแพงปานนี้เฮาจัดการแบบใหญ่โตมโหฬารเอาให้ซาไปทุกร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ทุกมุมเมืองแห่งเลย
ค่าดองบักแพงเลี้ยงใหญ่โตเลยสั่งโต๊ะจีนมาเลยเลี้ยงโต๊ะจีน
เอา บ่เลี้ยงคนเด้อ
เอ้าก็เลี้ยงคนนั่นละ
บ่เด้ขอยได้ยินว่าเลี้ยงโตเด้ว่าหั่น
โอ้ยเท่าตาตีบ
ฮะ
เฮ้ยเอาโต๊ะจีนมาตั้งเต็มเดินบ้านเซิร์นแขกมากิน
เออ
เว้ย
เลย
เศร้าๆสู่ปูสาดไว้แล้วท่าน
เอา
ปูสาดดีกว่า
ปูสาดหาแขกไปไทมาเสียข้าเจ้านั่งใส่
เอาก็นั่งสาดตะปูให้นั่งแน่นบ้อนปุยเตะตะก้อเลยนั่น
หูอยู่นั่งสาดมาสิได้ย้อนขา
เว้ยจากย้อนขากลับไปนั่งขั้นหัวพอเลยเว้ย
เอา
มันคือบอกไปสั่น
ปูสาดให้นั่งไปได้ยังสิถามหาหมองย้อนขาอยู่ ปูพื้นได้ก็สิขุดหลุมมองหันท่านบอก มักหลุมเลยไล่ลงสางฝาปิดไว้เน่าเป็นปลาแดกหมดเลยเว้ย
มัน
โอ้ย
แม่นจังสันนี่ไอ้ลูกหนวดละว่าสิเอาคุณเลยหน้าไปตำตั้งน้ำจังไหน
สิไปตั้งเห็นหยังองแดงร่องน้ำฝนเต็มพลอไปแหละอยู่พุ่นเลย
เออ
โอ้ยแต่พี่บ้าเอ้ย
ยัง
บอกตัวเองเป็นแต่สั่งไปตัวนั้นแขกกินข้าวอิ่มแล้วสิย่างน้ำกลนกันรวยรวยไปกินน้ำองแดงวันนี้ไหม
เออขันขี่ขันย่างไปกินสิต่อสายยางไม่ดูดกินคือเลี้ยงหมูพันนี่หรอก
โอ้
เกิดน้ำอยู่องแดงมันเหมือนเรา
น้ำสางมีกระตักกินน้ำสางเม็ดน้ำโยงมีเขาก็โยกกินท่านตัว
ฟังตี้ฟังตี้จังสิบ่บริการแขกนี่ไหม
เฮ้ยเอิ้นมากินหอดเฮือนหอดสั้นบุญหัวแม่งตัว มาหอดแล้วยังสียำเขาป้อนจิ้มเจียวให้ยุกูสุกตกเฮือนก็หักตายเท่าละ
เออ ปูสาดก็ได้ว่าแต่อาหารเต็มสาด
เอิ้นมาแล้วบ่มีแนวอยู่แนวกินก็ซ้ำเอิ้นคนมาเว้าพื้นเจ้าของตัว
โอ้อันนี้แมน
แมน
ข่อยเคยไปกินงานแนวหมู่เนี่ยคันบ่อิ่มบ่เต็มข่อยสามารถสิลงเฮือน
เอ้าเจ้ามาสิฮู้ว่าเจ้าเต็ม
บีบเบิ่งหนังท้องเจ้าของคันมาเกียนเท่าหน้าผากจ้างข่อยก็บ่หนี
โอ้
บ่ขาดทุนตัวนี่
ปันสินี้ย่างเขาได้คั่วมันตัว
ไปยัง
ละใส่ถุงปกติจิกสองถุงนี่เด้อ
เออ
เฮือนข้างๆเขาฝากว่า
เออ
คือเป็นกูลืมพุ่นตัว
โอ้
เจ้าคือของจันน่ะเขาใส่จักบาทล่ะ
เออก็
บ่มีผู้ฝากมาดอกแต่ว่าเฮาเว้าเอาเฮาอยากได้ของฟรี
โอ้โห
อันลาบซื้อจะไปฟักมุนเลยแล้วมันแหย่เขาบ่กินเลยเขามักแบบซี่กุนที่หนาแต่ได้แห้งดี
หืม
เออ
อ๋อ
เออเขากินจางเถอะได้ล่ะ
อ๋อ
สิปรุงถือปากเขาบ่เนาะเนาะนี่เนาะ
เอาเจ้าคือว่าไปยังสั่นอีก
เฮาสิไปเฮ็ดสม
โอ้
แค่สิหลอกของเขาตัวสนิทไม่มีผู้ฝากจักเม็ดได้เยอะนี่
เดี๋ยวบ่ดีตีแต่ว่ามาปรุงรสไงเจ้านั่น
เออ
ตัวตูดเข้าไปปั๊บเผลอๆลักสิ้นสันคาจังซี่ข่อยก็เอาได้ข่อย
อ๋อใส่ในกระเป๋าเลย
บ่แล้วผ้าขาวม้าเฮาเตรียมไปนํอยู่
อ๋อ
วางใส่ผ้าขาวม้าเฮาหันหันดีๆเคี่ยนใส่หน้าผากแล้วอาบ
เอาเลือดสิบ่ไหลสดๆบ่
นั่งโดนคุยกับเขาหัวมันก็ซึมแล้วเนาะ
เออ
เขาบ่ท่วงที่ไอ้
ท่วงสันตัวว่าพ่อใหญ่หัวเจ้าคือจึงมีเลือดไหล
เออ
สิแมนจะได้บุกกูกลมมาวิดขังเราบ่หันปฏิโตมาวิดแห้งโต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 
บ่บ่บ่มึงสิใส่ยาให้พ่อ
ใหญ่เขาใส่ที่เขาเสียนซีน
อ๋อเฮ็ดไดซั่น
เขาก็เฝ้าลงเฮือนที่ก้มจับหัวกันไดปั๊บมันหนักซีนตกเปแล้วหุ่น
เออ
เครื่องผ่าขมาเครื่องซีนหมาคาบแรงเขาปลาม่อนมิดตีลีแล้วบ่ได้ที่แจก
ผมแน่บ่ได้กินจ่อย
หมอย่อมอ้วยหนาเขาได้ขั้วแบกขาจักหัวขวมหัวเวิ้นนะเว้ย
เอาไปยังขาจะ
โอ้ก็ไปเผาไว้ตะแกรงสักพักกิเล็กหันอุดรูดได้ล่ะ
เราบ่ขาดทุนซะสั่นในงานนี่
มัวแล้วฮะจะยำพุดพุดนะเว้ย
ดีมากเอาเฮาฮู้แล้วจังสิงานเฮาใหญ่คนเว้าพื้นได้ขางัวจักหาตัวเลี้ยงแขก
ตามสั่งอ่ะ
โอ้ยตามสั่งตามสั่ง
อืม
อายคอยไปเศร้าไปสวยเจ้าเตรียมไว้เด้อสิ้นสันคอยมักขนาด
ยัง
โอ้ยมักของดิบแท้น้อ
ดิบดิบอะ เอา
กินของดิบนั้นเป็นพยาธิตัวตืดเปลืองยาเส้นด้านหนึ่งพันขาพยาธิตัวตืด
นี่ยาเส้นด้านหนึ่งพันนี่เฮ็ดมาขายเลยเฮ็ดมาแจก
เห็นมาขาย
โอ้คนมากินดิบเจ้าสมัยสิได้ขายยาซะนะ
โอ้ราชเนไอ
คนยังมาทำว่ามีหัวการค้าแท้
ห่วย
หาตลาดรองรับไปเพียง
เออ
บอกพี่บอกน้องกินดิบกินได้กินลงไปรถเป็นพยาธิตัวตืดจะพยานยาเส้นด้านหนึ่งพันมีอยู่ก็บอกตัว
ห่วย
ฝนตกบ่ต้องกังห่มใส่หมวกเราลุยไปโลกขั้นเป็นหวัดมากนั่นที่ฟรี
เอา
เออ
เขาน้ำซ้ำปลากินดูแล้วมันเปลืองขั้นเป็นโรคกระเพาะน่านแอนตาซิดก็บอก
นี่
ห่วย โอ้ยสิมาหวังโฆษณาเอาตอนนี้บ่
แนวไหนแนวบ่โฆษณา
เว้ย
จะขายลอตเตอรี่ก็ยังโฆษณา
โฆษณาจากไหน
ผูกใส่แผ่นเปลี่ยนแขนข้อยางอ้อมตลาดอยู่ตัว
เออ
ผู้ใดอยากรวยแล้ววันที่หนึ่งอยู่นี่เด้อคุณบอกเขา
เออเออ
ขนูเองเพียงบ่เอาเองรวดคือบอกคุณนี่ยัง
โอ้สว่าในไอ้บัดเนี่ย
โอ้ย หวังผลทั้งโฆษณาโฆษณาเกินเสือพูดหรอกเว้ย
มีอยู่ว่าคนโฆษณาแบบปิ้งไก่ไข่เน่าแต่ปีไก่ ผู้ใดจะเป็นบ้ามาตื่นน้ำข่อยเด้อ
นั่น
ให้ข่อยเป็นบ้าถือผู้เดียวเวิร์นหน้าเวิร์นหลังจากบาปจากกรรมยังหัวก็บริสารน้ำก็ได้อาบยากจะน้ำปิ้งไก่เน่าตัวเดียวนี่ล่ะ
นั่น นั่นน่ะ เออ นั่นนั่น
รถโดยสารจอดปั๊บเคาะกระจกเขาก็เปิดเปิดปั๊บเดปุ๊บเขาลุกหนีปุ๊บกูยื้อน้ำเขาตีนเฮียที่ไปหอบตีน ยากน้ำปิ้งไก่เน่าหรอกก็ยากน้ำหมกไก่อีกหากินไป
มกอย่างมัน
หมกห้วยไข่
ว้าย
ค่าเทอมลูกแพงๆจะได้เงินใส่ทรงสวยลูกเรียน
มักของดิบเราบอกเป็นตัวตีบพี่น้องมึงเนี่ย
เอาว่าแม่นเว้าไปตัวทีบที่ลุงหนวดไอ้นิ่งหนองเราเว้าถึกแล้วโดยเฉพาะผมนี่มากมักของดิบกินของดิบมาตั้งแต่น้อยๆคันได้กินของดิบแล้วมีแห้งขนาด
ฮะ ถึงยัง เออ กินยัง
กินนม
งอกินนมอะไรไม่แห้ง
ว้ายกินนมนี่มีแห้งตัว
โอ้ยว่าบนนมมาที่กินนกข่อยได้ใบซื้อๆข่อยก็ไม่แห้ง
อ่าฮะฮะฮะ
นมอยู่ในตู้แช
เออ่มันสิมีแห้งได้จังได
มันมาสิ
มันเย็น
อ๋อ
จับปั๊บโอ้ย
เออ
ห้วยแม่นแม่นบ่ไอ้
โอ้ยต้องกินไปน้ำดูดไปน้ำบีบไปน้ำนี่
เออ เอาไป เออ
บีบยังเลย
มันเป็นกล้องสี่เหลี่ยมไหมล่ะ
เออเอา
บุบับบุบับ
เออนั่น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 
เที่ยวสุดท้ายอีลิตะแคงใส่กระคักจ้อ
เออเออปะเจอจอก
ถิ่มไว้
ไป
ยืดข้อน้ำเหมือนตัว
ยืดเท่ยัง
เออยืดที่ยัง
จันมันบ่ถือขยะทางขยะทางขยะ
โอ้
อ๋อ
รองรับนะยังมันเรียราด
เออ
อ๋อบ้านเมืองสิเลอะเทอะ
เอาสิบ่ลวกเลยบ่
ยาไปลวกยาไปลวกแต่สูบยามาใกล้ข่อยยังสั่ง
เออ
ดิบล้วนล้วนเลยไอ้
เป็นจังเป็นเห็นงัวกินยาอยู่สิคืนน้ำลายใส่สิ
อ่าน
ห่วย
พูดน่ะ
ใจข่อยเนี่ยครับว่าจากอายคนแน่ข่อยจากบีบบังหน้าหวดสันหลังมันนะตีเขามันออกจุงเขาเมดโตเลยอมไว้คือจังอมห้อนนอนตื่นขึ้นก็โอ้ยสมงัวโอ้ยสมงัวอยู่หัน
โอ้ย
บ่อยหัวมันยาน้ำก้นดอก
เป็นหยัง
เกิดขามันตาไล่เลยเห็นข่อยว่าเป็นงัวนี่
อืม
บีบบังหน้าหาดหลังข่อยแต่ละก็เลือดข่อยจะโอ้ยแล้วเลยแหละข่อย
มันสิเลือดวิดบ่
ก็สิบ่วิดแล้วเกินปากว่าไก่ปากมันสิมันขาข่อยกันซะ
เว้ย
เมียข่อยมาเห็นก็สิหุ้ยมันคือตีนผัวกูเด้
เอ้ยสิจื้อเรื่องตีนบ่น่ะบ่
หัวเพียงสิจื้อบ่ได้นี่แม่นโพดไอ้ตุ้มมองลอกๆเลย
เอาไปได
เฮ้ยเศร้าเว้าตายมาเนี่ยจะมันจำได้ครับ
้ เออ
จักจำได้บ่ได้แล้วไปฟ้อนแห่กฐินซับประกอบก็ผิดพุ่นเลย
โอ้ย นั่นอ๋อ
ฟ้อนกลางหมู่หยาบหยาบอยู่เดประกอบใต้ดิรับตาอยู่ที่
เออ เออเออเออ
เปาะพุ่นจังถือ
อันที่
เออถึกเลยโอ้ยมักของดิบเราบอกไปตัวตีบตัวแดนแจวจุคุ้มขมจิ้มแจวเพียเพิ่นมักแท้ๆตัว
จำจุ เออ
ห้วยข่อยเว้านี่บ่มีเพียตัว
อ๋อมันยังได้จิ้มขมขม
มาให้จูบผู้เด้
เอาเอา
โอ้ยกะลาบอกหอยจูบ
จิ้ม เอา มาเอา
เดี๋ยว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 
บ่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากำลังเว้ากันเรื่องเลี้ยงแขกเลี้ยงคนได้ยังนี่
เออคันว่าเลี้ยงเป็ดก็สมาสิได้กิมย้อนไปมันลึดเองเด้ล่ะ
อัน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  งานกินดองได้กำลังเว้านี่
เออข่อยบ่จัดงานบวชพี่บ้าที่บวชลำไรปานนั้นมันพญเผา เนาะเอา
อันค่าดองแสนหาได้กำลังเว้าแต่งงานลูกสาวเจ้านี่
เย้าค่าดองเท่าไดเจ้าก็สิมากินหมดนั่นติ ค่าดองลูกข่อยก็สิไว้เหลือให้ใส่พอสลึงไว้ล่ะ
เบิ่งตี เราสิบ่ขางัวเลี้ยงหมูเบิ่งแน่
ขายยังงัวมันได้กินดีมันสิหนีบ่คน
วันนี้ก็เสียจังอยู่หัน
ตูดอยู่ตูดกินอยู่หั่นแล้ว
บ่มีบ่มีตูดจินเศร้าเว้ารถ
บ่มีแล้วบ้านเจ้าบ้านข่อยมันยังมีอยู่
มันเป็นจังไหนคนตูดจินน่ะนี่
เป็นแต่สั่งคือสิตาย
เออ
บ่ได้เอิ้นบ่ได้เซิ้น
ที่
อืม
บ่ได้ยินข่าวยินข่าวว่าเขาสิเป็นการเป็นงานขึ้นน่ะมันสินอนบ่
อืมให้หยัง
เอา
นอนก็นอนบ่สนิทยันบ่ไปลักซีนงัวเขาบ่ทัน
โอ้
เถิงสิต้นเสาผู้เมียเอิ้นเขาในเฮียนก็บ่เข้าไปตัว
พูดนะ เออ
เสียงหมากัดกันลูกตึงตั้งเศร้าได้เสียผ้าแต่งตัวจักฟ้าจักฟังพี่
ตึงตัง อ๋อติดกระดุมก็บ่ถึก
ติดกระดุมก็บ่ถือเอาเขาในบ่ได้เสียซัฟฟารี
เสื้ออีหยัง บ้าที่เสือซาฟารีเขามาเสือเขาใน
บ่เคยมีนี่แหละล่ะ
เอาไปเอามาจะใส่
ผู้เมียรับจ้างซักเสื้อซักผ้าผู้อื่นมาแล้ว
อ๋อข้าวเศร้ามาใส่รถปุ่นน่ะ
ปลาเสียนากยานแต่เขาว่าเจ้าของบ่มียัดลงลึกบ่ได้ก็ดึงย้อนไปใส่
ซื้อจักบาทมาจากโซ่แท้
บ่ได้ซื้อดอกเตือนน้ำมันดูเขาก็แถมให้
โอ้ถ้าแก้รถติ
อ๋อเหลืองเหลือง
บ่แม่นเฒ่าแก่รถของเฒ่าแก่รถ
โอ้
โอ้ยอยากโซ่แพง
แต่ฮอดแล้วเพิ่น มิดตีลีอยู่เขาบ่ทันขาฮอดงัวมันไปเดือกโพด
เออ
หมามันกัดกันตั้งหาก
ลบมา เอาก็ลบเมื่อบ่บัดนี่
บ่แล้วลบเมื่อจนได้กลับไปสิท่านเนาะ
เออ
ก็นั่งอยู่หั่นแล้ว
เออนางเอามาคือเบงแท้
นั่ง มันบ่แม่นเบงเสือมันฟีดมันบ่มีบ่มีเสือเจ้าของ
เอามันคือคือเป็น คือเป็นเอียงเอียงไปจังซั่น
บ่เอียงก็บ่ได้กระดุมมันบังคับอ่ะ
แน่ เออเอา
เขานอนนั่นลุกแล้วก็ไปเกาตีนก็ละละลุกลุกน้อยทิ้งเนี่ย
เออ มันยังหน่อยทิ้ง
เราขวดน้อยไปสมกับทิ้ง
เขาให้บ่ล่ะ
เฮ้ยเขาเป็นงานเขาก็ให้ตัวนอกกันบ่เป็นงานไปขอมากวาเขาสิให้หัวหุ่น
อ๋อ เออลิ้นให้พร้อมเลย
เขาสิลิ้นให้เขาบ่ให้เขาลิ้นสุดสิเฮ็ดแบบสามล้อสึกเลขกูบ่กินดอก
เออ
เออ
กินแบบผู้ดีสู้เคยกินบ่
เออ
มีสมบัติผู้ดีในการกินเหล้ากินยาน่ะ
เออโอ้ยบุญละ
ค่อยเว้าค่อยคุยกันฟ้าฟังไปยังงานเจ้าของตัว
นั่น นี่รักษามารยาทอีก
พักนั่งอ่างยาเขาควงหอมซุปเตรียมไว้ไป
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ขั้นแขกไปใส่ผ้าจะให้เขาเจ้าเกือเขาเจ้าเขินสั่งผ้าได้ได้ผ้านั่นเจ้าของลิ้นเองเด้
เออ ด้านสั่งเฮ้ยลิ้นไปเลย
ลิ้นไปน้ำบอกเขาไปน้ำแง่บ่ว่าล้นแก้วเรา
เออ เฮ้ย
ว่างขวดปุ๊บกูโตตายกูตกปุ๊บยก
เฮ้ยสะทึกหลัดเลยหมดจอยเออ เออ เป็นไงล่ะ
เนี่ย
งงเลย
งงเลย
จักสั่งยังเขาไว้แน่บูบาทเนี่ย
อ๋อมันเป็นอย่าง
หน่อยทิ้งออกฤทธิ์ไปคนละทางบาทเนี่ย
เออเมาเราแล้วบัดนี้เอา เอา เอาเมาเราแล้วบัดนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแลบลิ้นปานงูมันเกาหน้าเกาตาเออ
เออนั่น นั่น เออ
เอาไปแล้ว
เออเอาเมาเราแล้ว
น้อยทิ้งเฮ็ดเป็น ยืนโยกแล้วเอาหัวคำขางเราแล้วมัน
เออไหวซ้ำ
จงเจริญ
เอออวยพร
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้สองเทื่อละไหว
โอ้ยไอพ่อน
แม่ข้าเลยบอกก็ข้าเลยข้าเลยเต็มเสียเสียเสียสักสักสัก
เออ เออ เออย่องกินย่องกินเอาไหวสามเทื่อละ
เออ
เสียจะเดี๋ยวเสียมันบ่บอกกอกอยู่คนเดียวเลย
เออ เนี่ย เดี๋ยวบอกเอาไหวสี่เทื่อละ
จงเจริญ
เออจงหาเทื่อละ
เอาเนี่ย
ขาพี่เรียกเวลาพี่เรียกเวลา
โอ้พุ่นล่ะสั่ง
บัวล่ะ
เดี๋ยวขอเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
การเลย อ๋อสิไปเลยเว้ยบ้านนี้เออไหวหกเทื่อละเอาไม่ยังไรนั่น
นะ ใส่เกือบ
เอาคือบอกกลมลงใส่ดีๆ
ก็มาลงกินหลายบ่ท้องแน่น
เอาเนี่ย เกิดเป็นหยังมันสิใส่ยากแท้
มันบ่มันเกือบเจ้าของ
เอา ไปใส่ของเขาเจ้าเห็นหยัง
สิลักเกือบสกอร์ผู้อื่นเลยเหรอ
ว้าย
ปาติโต
เจ้าของบ่ได้ใส่มาบ่
ใส่มาอยู่มันคนละยี่ห้อ
ของเจ้ายี่ห้อหยังล่ะ
โอตานิ
ว้ายเกือบยางรถยนต์
ตอกตะปูจนซอยหมดแล้วแม่
เออเอาเอา
ยัดจังไหนมันก็บ่เข้า
เออเอา
มึงคือโพดแท้
เอออันนั้น
เกือบมันน้อยโพดว่ากลมจับปั๊บ
เออ ใส่
ยัดใส่ถุงเจ้าของ
เอาเอา
ลงเฮียนเลย
นั่งปั๊บลงอีก
เอาบ่ไปบ่เอาไว้
เอา
จงเจริญ
เข้าเทื่อละบาดบ่ไป
ตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยงบ่
บ่ไปใส่มาใส่
ฟ้า
บ่
ห่วย
ตู้ย้อนผ้าสาดเขาปูไว้ดีๆหันไปมืด
อืม
ขวดน้ำขวดทาลมและเล่นนาดสามสี่คนบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นแล้วปูสาดน้ำก้นจะถปอบอีก
เออ โอ้ย
แดดออกบาดจักขี้หูขี้ตาห้อนเนื้อไข่มุนมันเข่าเก่าขี้ไข่บัดขี้มูกใสไหลพัน
เออเอา เอาละบาดนี่เอาแล้วบาดนี่เอาแล้วเอา เอา
เมื่อสภาพชมน้ำลายกับบ่วิดปะ
เอา แป๊บเอา เออเป็นไงล่ะ
หอยอ่อนตอนอ่อนตอนอยู่ข้างเด็ดปั๊บ
เออเออ เออเออเด็ดเลย
ปิดไว้
ติดปั๊บเอามาฟงใส่ไข่ได้นี่
สิกระติดเบิดแห้งมันก็เกี่ยวมาถึงนี้
เออเออแค่แน่
ยองยองจังไดก็บ่แห้งมันบ่หน่อยเด้
โอ้ย ขี้เดียดได้กูบัดนี้
อันแขกมาใหม่บ่ทันรู้เรื่องรู้ราวมานั่งลงใกล้ๆออกก็มาฮอดว่าพระ
ว้ายที่เป็นตะขี้เดียดพะโลเนาะ
รอเสร็จมือ
โอ้ย
ลูกกองจ้องขึ้นก้นสิทั้งสามเสียยังเศร้าเขาในครัวพุ่น
เอาเนี่ย เอา
จะไปลักซีนเขา
บ่แล้วสิไปเสิร์ฟสันตัวบาดนี่
โอ้
โอ้บ่
พระเขาก็แต่งไว้
มีผู้นั่งนำบ่ว่าเยอะนี่โอ้สมพอลูกหนีเนาะ
บ่ ตูดไปหาเขาก็เขาหนีอีกแล้ว
เขาขี้เดียดเขาดีแล้วเหรอ
โจมได้พระเขาละเซินอยู่จังเสีย
เออจะไปเสิร์ฟย่างก็บ่ได้
พวกเขาลบก็ลบอยู่จังเสีย
เออ
น้ำต้มเต็มถ้วยเฟียดออกหมดไง
เฮ้ย
เหลือแต่ตอนโคโลอยู่ว่างแบบปั๊บหยิบก้อนเขาเลยเนี่ย
โอ้บ่ทันหอดแขก
ใส่เลยยำอวดอวดคืนนี้
โอ้กินละบัดเอ้ยติดคอปาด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 
โอ้ยเต็มแล้วยังมาเศร้าอยู่
เออเออเออ
มันบ่ทันเต็มเลยเอามันลงมาหอดนี่มันฟงขึ้น
เอา
มันคือบ่ล่องซะน่ะ
เอ็นมันก่ออยู่แค่เอาเพียง
ว้าย ปั่นไก่กินยาง
อดออกทันทีสิปล่อยลงยังบ่ปล่อยยังดึงบอกเอาไว้เลย
เออ เอ้ยถิ่มไป
อิ่มลงใส่ถ้วยเก่าละ
เฮ้ยเป็นตะขี้เดียดเถอะน้องนี่
โจมไปแขกเขาแขกเขาสิกินบ่เขาลูกนี้หมดเลย
ว้ายเขาขี้เดียดขี้ไล่เขามันข่อยบ่ให้ขึ้นคนเนื้อ
อืม
เจ้าจำหน้าไว้ได้เอาคนแบบนี้อย่าเอาการไปเสิร์ชมาเทบ้านเทเมืองเขาสิเว้าพื้นซื่อๆว่ามีคนแนวนี้กวนงาน
อืม แมนแมนอยู่
จำหน้าได้บ่ล่ะ
โอ้ยหัวจักเขาน้ำตะกุนพุ่น
คือไผเรา
ข่อยนี่ละ
คือตาย ว้ายเอาไปเอามาเว้าพื้นเจ้าของตัวสนี่
เขาตาตีเอ้ยขี่ข้านหลายย่านเขามาตูดกินบะขาหอนงัวแม่ที่ขี้ที่น้ำ
เออขาหมูขาหมู
หมูกับว่าขา
บ่ขาหมูเสียวยังขัว
กระทะ
กระทะ หูโยกระทะขวดสิขวไก่ขวหมูหรือขวหยัง
ปวดจุจี
ขวจะ
โอ้ยภาษาจุจี
ไว้หายากคือหยังนี่ สมัยซื้อมือนี่ไถในให้แท้มีจะใส่รถไถเมื่อล่ะ
อย่างมาเกี่ยวหยังก็รถไถ
โอ้ยมันก็อยู่กับขี่งัวขี่ควายเฮาปล่อยงัวปล่อยควายลงทงลงทาสมัยก่อนนะยามมาแรงก็ไปขัวเอาที
เออ ของจุจีนี่นะ
สมัย
อืม
สมัยนี้มันมีเจ้าสิไปเอาไสบ่นี่
ตลาดนัดโคกระบือมีอยู่เด้
ไปเอาหยังอยู่หั่น
ขี่งัวขี่ควายแต่อยู่หั่น
โอ้เอามาล่อเป็นจุจี
พอมึงสิพารอขี่งัวขี่ควายเป็นจุจี
มันเป็นจังได๋สัตว์
เอามารอจุจีมันบินมาลง
อ๋อพวกจุจีบินมาลงเฮาขุดเอา
บ่ได้ขุดยาก
มันเสียจังได
ฮักกะมุงเขียวปูร่องไว้ที่
เออ
เอากวางมาหั่นมันบ่ล่ะ
เออ
ซ้ำกันก็เฮาเปิดตลาดนัดจุจี
เออเออแม่นนะเว้ย
มันหมุนลงไปเจอมุงเขียวกองเอเล่อยู่หั่น
บินบ่ลงเลย
เขาก็ตุ่มดีๆเสร็จแล้วไปล้างน้ำล้างมันจืดเลยได้สะออกดำปื้อปื้อเหลี่ยมยาบยาบ
แจ๋ว
มีแต่จุจี
มีแต่ในบักคำสา
เอ้าคือบ่มีจุจี
จุจีมันมาทันได้ลงมาปอบเอาไปล้างไว้พวดเล็กน้อยสมัยใหม่มันบ่ทันรู้จักวิธีการ
สิเอาหยังขวาสัตว์บ่มีจุจี
แม่งกินนุ่นเนี่ย
แม่ไปเอาอยู่ไส
มันกินใบปะเกียอยู่หลังบ้าน
มันสิขวาได้
ปวดได้อยู่ดอกแต่ว่าผู้กินหนึ่งที่บ่ทน
เอ้า
กินอิ่มแล้วท้องเดินย่างเข้าห้องน้ำเลี้ยงแถวว่ามันกด เอ ที เอ็ม ก็บ่ไป
เออละละแกงมีบ่พอได้สดน้ำเออแกงป่าเด้อ
มี มีคือกัน แกงเห็ดปวก
เอามันสิว่าเปลืองติ
โอ้ย
เขาก็จะไปล้างที่
ถ้าพี่บ้าขี้ดินเต็มขาอยู่นั่น
ตักตื้มหมุนเปียง
เอา
หินแห่ผสมเข้าไป
พุ่นน่ะ
คนดีๆจะเราลวกผักติ้วโปะหนาจังน้อยหั่น
เออตักมา
ตักไปแขกปั๊บสดปั๊บยำถือขี้หินบินแขว ว่างซ่อนว่างบวงเอาซ่องห้องไว้ลงเฮือนวึนวึนฮอดพ่อปากยันหมูอื่นเขาหูจัก ผู้ใดมากันยำเอายำเอาลงไผลงมัน
ให้ว่าเงินนี่กองจิ้มกึม
เดี๋ยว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  นิ่งนองนิ่งนองเอาลูกเขยเที่ยวนี้หวังแต่เสียเอาเงินซ่องทนตัวนี้บ่เลี้ยงแขกเลี้ยงคนเลยขวกจุจีแม่งกีนู่นแกงเห็ดปวกก็มีแต่ขี้ดินทรายให้เจ้าเอาลูกเขยผู้เดียวซื้อข่อยบ่มากินน้ำเจ้าดอกอย่าเอากัดไปเซิ้นข่อยเด็ดขาดข่อยบ่มาเลยเอาซะเจ้าเท่านิ่งนองกี่ที
เอา เอาบัก
ไอ้ ไอ้ข่อยคือสิบ่ได้มาดอกเด้อ
เว้ยแล้วบ่เป็นข้อสกไอ้จักคนติ โอ้ย ผู้ใดสิเอิ้นพี่น้องเลี้ยนเสื้อเลี้ยนเสื้อนั่นนี่ ผัวกินนูนเลี้ยงหมูเลี้ยงพวก แกงเห็ดปวกใส่หวกอึ่งยางส่งบัตรเชิญไปเป็นพันซองบอกพี่น้องหลายทิศหลายทางมาเต็มบ้านจนว่าสารเอ็นกลางเพื่อนห่างๆแทบที่พังทลาย ผู้สัตว์ลายเอาไว้เดินบ้านเส้นพวกท่านนั่งตามสบายแกงมักหอยกำลังสิแล้วฉันจำแจ้วไปก่อนหญิงชาย ให้อยากบอกพวกเจ้ามาลาย มามากมายจนบ่มีหม่องอยู่ นิ่งน่องเอาลูกเคยลาแต่งแสนหาบ่ขาไก่ขาหมู มู งัวข่อยกะบ่ขาลาบข่อยย่านมันบาปเลยออมแต่กะปู ผู้ใดอยากงัวอยากหมูสิบอกให้ฮู้เสียใจเสียใจ นะ ออมเขียดน้อยเลี้ยงหมูเลี้ยงพวกไปสอนน้ำบวกข้างก้อนขี้ไถ เอาลูกเขยแบบนี้ดีแท้บ่เสียเพราะแปรมีแต่กำไร เชิญแขกทางไกลทางไกล พร้อมสร้างไว้แล้วไปไปไปมัน ซะ อันพอกำนันเอาซ่องมาห่วมบ่กัน ถือมานำให้มันแล้ว เอาเอาซ่องเด้
เว้ยเขาบ่ได้มางานเจ้าแม่
นิ่งนองเอาลูกเคยลาแต่งแสนหาบ่ขาไก่ขาหมู
ขางัวเด้อ
งัวข่อยกะบ่ขาลาบ
เป็นหยัง
ข่อยย่านมันบาปได้ออมแต่กะปุก ผู้ใดอยากงัวอยากหมู
ค่อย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 
พอพอพอ
ที่บอกให้ฮู้หาซื้อกินเอาเองเด้อ โอ้ตายมีแต่แนวแพงแพง ออมเขียดน้อยเลี้ยงหมูเลี้ยงพวกไปสอนน้ำบวกข้างก้อนขี้ไถ เอาลูกเขยแบบนี้ดีแท้ บ่เสียเพราะแปรมีแต่กำไร เชิญแขกทางไกลทางไกล พร้อมซ่องไว้แล้วไปไปไปมัน ซะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่พี่น้องเงินมาส่งหอดบ้านหอดเฮือน
โอ้ยเจนเพิ่นหัวเตอหัวเติน